สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับ ครูต้นจะมาขึ้นเรื่องมัธยฐานนะลูก โอเคเนาะ โอเคคราวนี้ครับ การหามัธยฐานครับของข้อมูลก็จะมี 2 แบบ 2 ลักษณะคือข้อมูลที่ ไม่ได้แจกแจงความถี่กับข้อมูลที่แจกแจงความถี่เหมือนเดิมนั่นแหละเหมือนกันกับค่าเฉลี่ย เลขคณิต นะฮะ คราวนี้จะพูดถึงการหามัธยฐานของข้อมูลที่ไม่แจกแจงความถี่ ก่อนนะฮะ อันที่หนึ่งลูกเรียงข้อมูลครับ เรียงข้อมูลเรียงจากไหนไปไหนเรียงจากน้อยไปมาก จากนั้นครับตำแหน่งของมัธยฐานครับหาได้จาก n บวกด้วย1ส่วนด้วย2อันนี้คือตำแหน่งนะฮะตำแหน่งของมัธยฐานที่มันตกอยู่ สุดท้ายเราก็จะ เอาตำแหน่งที่เราหามาได้มาหาค่ามัธยฐานนั่นเอง3มัธยฐานเท่ากับค่าตรงตามตำแหน่งนั้นๆนั่นเอง โอเคเนาะ โอเค คราวนี้ครับ มาดูตัวอย่างแรกตัวอย่างที่1กำหนดข้อมูลมาให้จงหาค่าของมัธยฐานข้อมูลครับ7 4 6 9 12แน่นอนเมื่อกี้นี้บอกไปแล้วว่าเรียงข้อมูลเรียงใหม่เรียงจากน้อยไปมากเรียงเลยครับ4 6 7 9 และ 12อันที่2ครับตำแหน่งที่มันตกอยู่หาได้จากอะไรล่ะ ตำแหน่งที่ตกอยู่ครับหาได้จากอะไรลูกหาได้จาก n บวก1ส่วน2ซึ่ง n เรามีอยู่กี่ตัวครับ5หรอก5บวก1ส่วน2เท่ากับ3 3นี้ไม่ใช่คำตอบนะครับ3นี้คือตำแหน่ง ที่ ตกอยู่ เข้าใจตำแหน่งที่ตกอยู่เนาะตำแหน่งที่มัธยฐานตกอยู่นั่นเองตกอยู่ ลำดับที่เท่าไหร่ตกอยู่ตำแหน่งที่3คุณก็ไปดูครับตำแหน่งที่3มันคืออะไรเอ่ย1 2 3นับมาลูกตำแหน่งที่3มันคือ7นั่นเองเพราะฉะนั้น มัธยฐานครูใช้สัญลักษณ์คือ MED นะฮะ median นะ เท่ากับ7นั่นเอง อันนี้คือลักษณะที่เป็นเลขคี่มันจะง่ายหน่อย ก็คือ เราหาตำแหน่งออกมาได้มันก็ได้คำตอบเลยลักษณะที่เป็นเลขคี่แต่ถ้าเป็นเลขคู่ครับ คราวนี้มาดูลักษณะที่เป็นเลขคู่บ้าง เรียงใหม่เหมือนเดิม เรียงใหม่ได้อะไรล่ะ3ต่อไปครับ5 6 7 8 8 9 10มีข้อมูลกี่ตัวเอ่ย ถ้านับแล้ว4 4 8ตัวใช่ไหมฮะ แสดงว่า n เราคืออะไรเอ่ย n เราคือ8ก็หาตำแหน่งฮะ n บวกเหมือนเดิม n บวก1ส่วน2 n คือ8บวก1กลายเป็น9 9ส่วน2อยู่ที่ตำแหน่งที่ 4.5 ตำแหน่งที่ 4.5 อยู่ไหนอยู่ระหว่างตำแหน่งที่4และตำแหน่งที่5อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ เราก็เอาตำแหน่งที่4และตำแหน่งที่5มาบวกกันแล้วก็หารด้วย2นั่นเอง ตำแหน่งที่4ฮะ คือ7ก็จะได้7บวกด้วย8หารด้วย2หรือจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้1ตำแหน่งห่าง1เพราะฉะนั้นครึ่งตำแหน่งก็ห่าง 0.5 ก็เอาตำแหน่งที่4บวกกับ 0.5 ก็ได้ 7.5 หรือจะเอา7บวก8หาร2ก็ได้เท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับ7 จุดอะไรเอ่ย 7.5 นี่คือลักษณะของการหามัธยฐานของข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ มีอยู่2ลักษณะเหมือนกันมีลักษณะของที่เป็นเลขคี่เลขคี่ก็ง่ายหน่อยเราเอา n บวก1หาร2แล้วมันก็จะลงตำแหน่งพอดีเป๊ะ ส่วนเลขคู่มันจะอยู่ระหว่าง เราก็ต้องเอาระหว่างนั้นมาบวกกันแล้วก็หาร2อีกทีหนึ่ง โอเคเนาะ โอเคนะฮะ คราวนี้ครับ จะไปทำแบบฝึกหัดให้ดูสักข้อหนึ่ง จงหาค่าของ x ครับจากข้อมูล10 3 x 6 6 ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตนี้มี ค่าเท่ากับมัธยฐานแล้วค่า x มีค่าเท่าไหร่ ตอนนี้ครับเราไม่รู้ว่า x เราไม่รู้ว่า x เราเนี่ยเป็นเลขอะไรก็จะมีอยู่ กี่กรณีล่ะมีโอกาสกรณีที่1ฮะ กรณีที่1มีโอกาสที่ x น้อยกว่า3ไหม มีใช่ไหมฮะ กรณีที่2ฮะ อ้าวการไม่ออกแล้วตั้งงั้นละ กรณีที่2มีโอกาสที่ x มากกว่า3แต่น้อยกว่าอะไรหรอกอ้าว อะไรวะเขียนอะไรวะ x มากกว่า3แต่น้อยกว่าอะไรฮะน้อยกว่า6กรณีที่3ครับมีโอกาสที่ x อะไร x มากกว่า6แต่น้อยกว่า10กรณีสุดท้ายกรณีที่อะไรกรณียกิจไม่ใช่ฮะกรณีที่ x มากกว่าอะไรเอ่ยมากกว่า10นั่นเอง คราวนี้มาดูครับ คราวนี้ ครูจะเขียนแต่ละกรณีนะครับกรณีที่1คือกรณีที่ x น้อยกว่าอะไรหรอก x น้อยกว่า3ใช่ไหมครับก็จะได้เลยหรอก x 3 6 6 10ใช่ไหมฮะ กรณีที่2คือ x มากกว่า3แต่น้อยกว่า6ก็จะได้อะไรหรอก3อ้าว กราฟเป็นอะไรวะ3 x 6 6 10ใช่ไหมฮะ กรณีที่3ฮะกรณีที่ x มากกว่า6แต่น้อยกว่า10ใช่ไหมลูกก็จะได้อะไรฮะ3 6 6 x 10แล้วก็สุดท้ายกรณีที่4คือ x มากกว่า10ก็จะได้3 6 6 10 x สังเกตฮะไม่ว่า x จะอยู่ยังไงสังเกตว่า มัธยฐานเราคืออะไรเนาะ ตำแหน่งที่อยู่ตรงกลางฮะหรือมัธยฐานเราคืออะไรเอ่ย คือ6นั่นเองโอเคปะ ไม่ว่า x เราจะเป็นอะไรฮะตำแหน่งตรงกลางมันคือเลขอะไรทั้งนั้นเลข6ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นฮะตอนนี้เรารู้แน่ๆว่ามัธยฐานเราคือ6ฮะ จากนั้นครับเขาต้องการค่า x ใช่ไหมล่ะ จากนั้นก็จะได้อะไรลูก x bar เท่ากับซิกมา x หารด้วยอะไรฮะ หารด้วย n x bar เราคืออะไรเขาบอกว่าตอนนี้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตมีค่าเท่ากับมัธยฐานนะแสดงว่าตอนนี้ x bar เราคือ6ครับแทนค่าเลย6เท่ากับซิกมา x ซิกมา x ก็เอาข้อมูลทั้งหมดนี่แหละมาบวกกันก็จะได้อะไรฮะ3บวก6บวก6บวก10บวกด้วย x หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดคือ5ย้าย5ขึ้นไปคูณได้3เอ้า ย้าย5ขึ้นไปคูณได้3อะไรครับ30โอเค30เท่ากับฝั่งนี้12บวก13ได้25บวกกับ x เพราะฉะนั้น x เราเท่ากับ5นั่นเอง ก็ เสร็จสิ้นเสร็จแล้วสำหรับคลิปสำหรับ เรื่องค่ากลางที่เป็นมัธยฐานของข้อมูล ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่น้องๆชั้นม.6 หรือใครที่เข้ามาเปิดชมคลิปนะครับก็ ฝากไว้สำหรับในยุค New Normal นะครับ ยุคโควิด -19 สวัสดีครับ